อุปกรณ์ที่ใช้ 1. กระจกเงา 2. สติกเกอร์ดำ 3. ลวดลายที่ต้องการแกะ 4. คัตเตอร์ 5. น้ำยากัดลายกระจกลึก 6. กาวแท่ง 7. ดินน้ำมัน ขั้นตอนวิธีการทำ 1. ทำความสะอาดกระจกเพื่อลบรอยเปื้อนต่างๆ ออกให้สะอาด 2. ลอกสติกเกอร์ติดลงบนกระจก อย่าให้มีฟองอากาศค้าง 3. ทากาว ควรทาให้ทั่วอย่าทาหนาจนเกินไป และติดแบบลายลงไป 4. ใช้มีดคัตเตอร์ตัดบนกระดาษลาย ตัดให้ผ่านสติกเกอร์ จากนั้นงัดกระดาษลายและสติกเกอร์ส่วนนั้นออก จะเห็นผิวกระจก 5. เมื่อแกะลายเสร็จแล้ว ลอกกระดาษลายส่วนที่เหลือออกทั้งหมดจนเหลือแค่สติกเกอร์ 6. นำดินน้ำมันมาสร้างเป็นกระบะขังน้ำยาเอาไว้ 7. เทน้ำยาลงบนชิ้นงานให้เร็ว ให้มีความหนาสม่ำเสมอกัน ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง 8. เทน้ำยาออก จากนั้นนำชิ้นงานไปล้างทำความสะอาด 9. ลอกสติกเกอร์ออกแล้วนำไปล้างน้ำ และใช้สบู่ล้างน้ำออกอีกครั้ง เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะได้กระจกที่มีลวดลายที่สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ